วันนี้จะมีคนมาดูแลคุณนะคะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ทำนายทายรักกับแม่หมออั้มธรรมธาโรประจำวันที่ 22 พฤศจิกาต้องบอกเลยว่าวันนี้คุณจะมีคนมาดูแลโอ้ย ถ้าโสดอยู่เตรียมตัวให้ดีวันนี้จะหยิบจะจับจะทำอะไรดูเหมือนกับว่ามีคนให้ความสนใจอยากจะ take care ดูแลเอาใจใส่อยากจะดูแล อาจจะมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณก็ได้นะคนที่เขารู้สึกดีๆกับคุณอยู่แอบรู้สึกดีๆกับคุณอยู่วันนี้อาจจะแสดงตัวก็ได้นะ คือเขาจะมาดูแล take care เอาใจใส่คุณนะคะเนาะ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณแอบชอบใครอยู่รู้สึกดีกับใครอยู่วันนี้อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมันเปิดทิศเปิดทางให้คุณได้ดูแลเขาและให้เขาได้ดูแลคุณว้ายเดี๋ยวความสัมพันธ์มีโอกาสคืบหน้านะจ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณสถานะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่วันนี้ฟ้าดินอาจจะเป็นใจทำให้คุณกับเขาได้ชิดใกล้ได้ดูแลใจกันและกันว้ายเหรอเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะมีโอกาสที่ความสัมพันธ์มันอาจจะมีความคืบหน้ามากขึ้นมีความชัดเจนมากขึ้นใครที่เขายังรู้สึกสับสนในหัวใจไม่รู้ว่าคิดยังไงกับคุณเป็นไปได้เหลือเกินว่าวันนี้มีลุ้นว่าเขาจะรู้สึกมั่นใจแบบไม่ต้องลุ้นเลยว่าคนที่คุณคุ้นอยู่ในใจก็คือหนูยังไงมีโอกาสที่เขาจะชัดเจนให้อย่างว่องไวเพราะว่าเกิดความรู้สึกมั่นใจแล้วว่าเขารู้สึกดีๆกับเรา หรือถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วถ้าเกิดว่างอนๆกันอยู่ทะเลาะกันอยู่ยังไงวันนี้มีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันเพราะว่าต่างฝ่ายต่างยังห่วงใยกันเนอะและอาจจะมีสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างให้ได้ดูแลใกล้ชิดกันทำให้กลับมารักกันดีดังเดิมนะคะหรือถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วก็วันนี้แหละนะน่าจะเป็นจังหวะดีที่ได้ดูแลนะ ห่วงใยใส่ใจกันและกันทำให้รักกันมากกว่าเดิม นะใครแล้วก็ได้นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ